เป็นเังไดฉัะเห็นน้องลูกซีนเอาได้ไปเยี่ยมพ่ออยู่บ่ได้ไปเป็นเังไดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่นั่นดีใจอยู่บ่ดีใจโอ้เพิ่นเว้าอยู่บ่วอเมื่อใดเพิ่นสิออกมาได้เบาอยู่เพิ่งบ่ได้ล่ะฮะเพิ่นเบาว่าจักมื้อใดแลล่ะเอ้ยเออเน่ยเชี่มาเออยังบ่ฮู้บ่ยเออได้เบาน้ำพิ่นหลายความอยู่บ่ บืมะไรอยังอีกเน่ยเขาจว่าน้ำเพิ่นเออพ่อกับแม่เพิ่นกินข้าวอิ่มอยู่บ่เออมาแล้วก็ไปจักเทื่อได้แหละฮะผมก็ได้สามเทือ่อไปสามเทือ่อเพ่งบ่ไปเทื่อหนึ่งนะสองแสนพูหนึง่งผู้หนึ่งพูละสองแสนจักชั่วโมงวันนี้เข้าไปบัดน,นี้สามสิบนาทีสามสิบนาทีบ่ เพราะว่ากัจเจ้าเอาคนมาหลายแล้วบ่ฮอดโอ้บ่ฮอด30นาทีทราโดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเอฟซี e C, บุษบุษขคนเดอ้อนพ่อพี่น้องเลยปุบะชิยู่ไกยูย่ไก่เนาะ,ะฟังเราฟังไทย ทางต่างประเทศน้องพอพร้องการยินดีตอนรับเข่าสู่ซองของบาจิตอุตุมพรคือเก่าอีกเซนเคยเด้อน้องพอพร้องเลยมาพบมาพอกับบาจิตอยู่ในส่วนบรรยากาศเบรริรกอดเด้อน้องพอพรอ้องสองมุ้งที่เขาสามมุ้งแล้วพี่รองเลยคือตอนนี้น้องพอพร้องทางบาจิตเองนะอยู่ที่บ้านดงมังเงลเนาะ,ะมาอยู่ที่เฮือนอของน้อง úc, ดุกซินดุกซินเพิ่นพี่รองเลย กะหลายมือหลายวันนี่แหละเนาะพอพี่น้องไอ้หาตั้งแต่ตะกี้พุ่นแหละที่ว่าบ่ยิดเองได้เข้ามาเยี่ยมยามทําไทยเพิ่นอ่าเพราะว่าทั้งพ่อกับแม่เพิ่นอ่าติดคุกเนาะตอนนั้นก็ได้แต่กมีอ่าทีมงานเนาะพอพี่น้องมีอนาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออ่าเป็นเรื่องางน้องเงินองคนําแน่อ่าแต่ว่าทางบิดเองกอ่าเดี๋ยวสิเข้ามาถามเบิ่งเนาะพอพี่น้อง้เป็นจังได๋อ่าสิได้ออกมาเมื่อดอ่าได้ไปเยี่ยมยามอยู่บ่เนาะพอพี่น้อง กับพอดีว่ามีทางอนาะหมอแสนเพิ่นเนาะเพิ่นเอามาหนา้าถุงถุงยังซีบนนพอพี่น้องเลยามามอมแหยทางอนาครอบครัวของนอง้องเพิ่อนไม่นี้ทางบุญจิตเองก็สิเขาไปาหาแล้วก็โอลมกันคุยกันก่อนนพอพี่น้องเลยทั้งน้องเพิ่นเป็นยังไงพอกระเมรบัมานพอพี่น้องเลย,าาเลยทา้งน้าสาวยังอยู่คือเก่าอยู่บนพอพี่น้องเดลยจังไดก็ไปติดตามหับสมน้ำกันเด้เด้นนอนพพ่น้องเลย ไปสนองพี่น้องก็อยากสีสั้นๆน่เด้อเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้บ่ได้มีคนอยู่เฮือนบ่เนาะอ่าดู่าไปอยู่เฮือนนังนั่นบ่หลอกไว้ขักแน่เลยนี่ก็ได้มุ่งทางหนาเนาะาบอลเสียลงไปนี่เนาะ้อพี่น้องเอ้ยนี่เด้เพื่อนเพื่อนฝากความประจิตเองก็อยากสีสั้นๆเน่พี่น้องเอ้ยจัะในก็กลับสุขอภาพน้ำมันลายไปทางน้องๆเพื่อนได็กก้าสบายดีสบายดี ป้าโตโตเหมือนกันเป็นยังไงอันน่ะนอนผีบอไ่ได้อนอนคอย,คยมานอนไม่ได้คอยมานอนค่าลูกน้อยแล้วก็หุบหอบลานเราไปอยากผ้าลงมาดิเออบ่ได้กับคือพาหลานนี่เมื่อนอนอยู่พุ่นเหมือนบอไงไก่หงเฮียนน้ำเนออ่าคืออันน่ะทั้งน้องๆน,นี่ก็ได้เฮียนแล้วบัดนี้เหมือนบ่ได้เข้าเบิดบ่นน้องลูกซินฮะยู่ห้องปลาใดก็ห้องปลาสองห้องปลาสอง ชื่อเจ้าของเป็นอยังไงเนาะเป็นเนาะอ่าน้องอนานี่ได้แสนน้องอย่างก่อนพู้นี่น้องตีเนาะน่องตีนี่อยู่ห้องปะไรก็แหละห้องปะหาเลยเนาะเออแต่ว่าอุปกรณ์การเลียนนี่ถือว่ามีเบื้องแล้วเนาะมีอยู่แต่มันขาดขาดแล้ยวมียังขาดนะชงชงส่งขายเน่าขาดเออเขื่อได้แสนมีเขื่อมีแต่มีแต่เดียวแต่มันถึงนันมีเออมันเปื้อน เสื้อไม้อียว่าเสื้อไม้ปีนี้บ่เดี๋ยวไปยังไดเออมันมีตัวเดียวเนาะตัวนึงเป็นแค่เงาแล้วให้คนใส่ยามาของเออเออน้องนาลูกสิ่ด้ะสิฮะอ่าประเภทพวกอุปกรณ์การเยียนดิสิฮะครบไปยังบ่โดยครบอืมบม่ได้เปลื้อนคือทั้งง่ายบ่บม่ได้เปลื้อนโอ้ยเนาะงพอพี่ดองเลยกระโปรงมันได้ยิบเอากระโปรงได้ยิบ อ่านุ่งกระโปงบอกว่าได้นุ่งสินแน่นอ่งกระโปงคนสินคนตัวเตี้ยแล้วนุ่งสินมันลามเออเอาไว้นุ่งปีหน้าต้องใส่กระโปงกระโปงจังอันก็ล่ะอันเดียวอันเดียวยิบเอาซ้ำเออนมไฟตองไอ้อุปกรณ์กัน h e a นกับบครบอ่าคือเบาแน่แหละกันรนรนเทื่อตั้งแต่เมื่อนั้นพูดอหไรเนาะอ่าบเชนเพิ่อนเอาอยัางนีมาต้อนมาหนีเหรอเอาเอามีเอามีร ก,<อ>ก็คือปิงลงมาข้าวโอ้เนอะเก่งขั้วเพิ่นไหนเนาะอืมว่นแรกก็คืออยู่พุ่นน่ะยากลูกน้อยแม่นบ่ยากลูกน้อยลูกที่ว่าจะอุ้มนั่นน่ะบ่อือเอามาเอามาเพิ่นบ่สบายตากลมมาบ่สบายเราไปเอามาเแต่ว่าผู้เป็นผัว<อ>ยังเฮ็ดงาน,น,นอยู่พ,พุนน่นอยู่บ่โจเฮ็ดงานอยู่่เเาอวันได้ก็ดินล่นเนาะอ่าสู่ไปเนาะพอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมเบิง่งเฮือนเนาะ มาเยี่ยมมืองฮือนนำ้ำในกากลางคืนน,นีบอ่าตายไพ่ใบเมนบ่ไม่น,น,นตายไพ่ใบนี่อืมในกามามอด,ดอืมเป็นจังไรฉนันเอาน้องลูกชิน้นอ่าได้ไปเยี่ยมพ่ออยู่บ่เป็นจังไรเห็นหน้าพ่อหน้าแม่นั่นดีใจ,ยใจอ,อยู่บ่ดีใจโอ้เพิ่นเบาอยู่บ่ว่าเมือ่อใดเพิน่นจะออกมาคนเบาอยู่เพิ่งเมื่อใดล่ะฮะเพิน่นเบาวา่จาจักเมือ่อใดเลยล่ะออเอ้ยเออ เอเอยังมูู่บ่เดยเออได้บอกน้ำเพลนหลายคว่ำอยู่บ่ดูอืมบ่อย่างอีกเน่ได้บอกน้ำเพลนเออพอกับแม่เพิ่นกินข้าวอิ่มอยู่บ่เออหมดแล้วก็ไปจักเทธอได้แหละฮะก็ได้สามเธอไปสามเธอเพ่งบ่ไปเทธอหนึ่งนะสองเชนผู้นึงผูนึงพูละสองเชน จักชั่วโมงบันนี้เข้าไปบันนี้สามสิบนาทีสามสิบนาทีบอนี่มันบ่ฮอดเพราะว่ากับเจ้าเอาคนมาหลายแล้วบ่ฮอดโอ้บ่ฮอดสามสิบนาทีใช่ไหมสามสิบนาทีเออนาทีได้อยู่เพราะว่าเพะคนเอาคนมาหลายเนี่เพิ่นก็มาเยี่ยมแล้วญาติเพคนหลายคนอ่ใช่โอ้สามสิบนาทีบ่ฮอดบันนี้เนาะสิบนาทีเดี๋ยวนียสิบนาทีตัวสองแสนอ่าคำว่าเข่าลายคนชิ่ม้งเราคือชั่เจ้าเข่ารถสามนี่ก็บผู้ละสองแสน มเมนแบบว่าเห้าในเยี่ยมลายคนอะไรก็ได้แต่ว่าคนหนึ่งที่เอาออกมาจากยอดเขาแบบนั่นบอคนหนึ่งสองแสนสมมติว่าเขามีเงินเอาไเอ่แเขาต่อจากต่อเวลาเพิ่นได้ใช่ได้อีกบอเคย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 บเยบอเคยบเยบอเพย่อเคอเวลบอเคยบอเคยบอเวยาอเคย่อเค้อเคอเคยบอเคยบอเค่บอเคยบอเคยบอเออแล้วประมาอนี้เนาะ ว่าแล้วก็ถ้าหากว่ามีเงินจ้างต่ออีกนี่ก็ยังอ่าคือสิบวได้เพราะว่ามันต้องมีคนอื่นมาเพ<ม>ิ่มอีกเนาะเออต้องเข้าใจเนาะเพราะพี่ดงงอ,องเลยเออเนาะว่าแล้วกับคนคนละคนละสองแสนแต่ว่าเคยเอาเข่ามาเอามาพร้อมกันบนอยู่บ่เอามาตลอดท่านเอาลูกมันไปเอามาตลอดพร้อมกันเลยเนา<ด>ะประมาณสิบนาที<ด>เออโดยโดยแล้วอ<ด>ันนั้นน้องตีเคยเคยได้จับมือหรือว่าแบบ ได้กอดเออได้กอดอยู่บ่โดยเพิ่นเพิ่นให้เอาเพิ่นเอามองมากอ่ะขอกอดกันเออเพิ่นเพิ่นให้กอดได้เพิ่นให้กอดได้บ่บ่แล้วก็เพิ่นบ่ได้ใช้อันะไรกับมือใช่บ่ีใช่แบบนี้โอ้ต้องใช้กับมืออีกนี่กะะัวกับเมียก็ใช้ติดกันโอ้ใช้ติดกันโดยกินฮอดบ่แหละฮะกินฮอดเออแต่ว่าบ่ฮู้เนาะว่าเมื่อใดเนาะโดย เดี๋ยวคือทั้งนัะเจ้าผู้เป็นนานาหน้าสาวก็ไปน้ากันมันบ่พาไปพาไปมันบ่เอ่อแต่ก็ะบ่หู้คือกันเล่มันบ่าซีแบบไดเพิ่นว่าว่าลงแขงสวรรค์แล่งง่ายมาเจนี่มันแลงกว่ได้แบบก่อนตัดสินล้วอยู่แขงสวรรค์พุ่นเอ่อแต่ว่าคือคือเพิ่นว่านี่คือแบบว่าสามารถแบบแบบไทยตัวนี้คือได้ยิบบ่ได้แต่ว่าประมาณประมาณเท่าไหร่ เยงว่ามันแบบมันเร็วเกินไปมันเร็วเร็วเกินไปบ่โดยมันเร็วเกินไปมันกะสิราคามันกะสิแพงอะนะโอ้พ่อพ่อคู่แบบเขาข้าวอยู่บ้างได้ก็เบเาได้บ่จังวะลองลงว่าเบิ่งนี้ว่าสูชพ่อแม่พี่น้องพังนี่แหละสิเป็นยังเนาะหลักแสนดูแลใครบ้าประมาณแสนบ่โอ้โดยโดยนาะพ่อพี่น้องเอ้ยประมาณแสนไลเนาะลงไปสวรรค์แล้วก่อนแม่นบ่โดยต้องได้ลงสวรรค์ต้องแบบขี่แรนอยู่สวรรค์อีกมันเท่าใดกันแท้นะแต่ว่าลักแสนนี่ยังบ่ฮู้แบบว่าแน่นอนเลยแม่นบ่แบบคร่าวๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้อยู่อยู่สวรรค์อยู่อนาซีโน่แล้ะทางคนชงลงแข่งก็ได้ประมาณจังมือก็คนชงลงแข่งใกล้หลือเ่เพิ่นกระบอกอยู่ได้แต่ว่ายังแบบคนว่าว่าค่ะถ้าได้ลงไปดีแหละสิแจ้งโทรมาบอกต้องได้แจ้งทางครอบครัวแน่เนาะอืมคือเฮานี่ไปแบบแต่ละมือแต่มือนี่เฮาไปชงเขาเพิ่นชุ่มเอิร์นบ่อเดียวไปไปชุ่มเอิร์นเลยมันบ่คือเพิ่นบ่ไฮดี้เลี้ยงเพิ่นบ่ได้เลี้ยงดิ ต้องต้องเมนเทิลชูมือชูมือเหมือนแบบเออกินบุอิมได้คำบอกไปบอกเออคือสมุดบ่าคือแบบปัจจุบันนี้เน้นาะเอาแบบแต่ขนาดเ่าอยู่นอกก็ยังอดข้าวอดน้ำอยู่หันะแต่กกคือช่วงนี้เ่าเนาส่งอลไรแบบน่องไม่ส่งคือเจ้าเสาแรงเขาส่งคราบเดียวแล้วเ่าอยากส่งคู่มือเอาเออปกติมันต้องส่งเสาแรงแล้วเ่าไปไปเสาแรงมาได้เฮงเนาก็ไปแบบคู่มือเอา ครับเดียวก็ย่าชินาได้ไปพสมอเอาไปแห่ลายบ่เจอเลยคือะคุะโลกระทุเมียกับผัวคนนะคุละโลเป็นชองโลเป็นเข่าชุกเออเป็นเข่าชุกแล้วเนาะคือคือบ่ของนี่ยน้ำพันขังนี่คือเพันขังรวมบ่เดือบบ่เป็ดเก้าคนต่อห้องโอ้เก้าคนต่อห้องโอ้เฮ็ดจังเลยเสนาะพอพี่รองเลยอันนี้กะบ่อยากให้มันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วกะมันกะจำเป็นเนาะอ่าในเมื่อเฮาเฮ็ดไปแล้วเพันกับเฮ็ดไปตามกฎหมายนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่ สำคัญนักลักเลยกับเด็กน้อยนี่แหละเนาะขาดพอกัดเม่ควมควมพิดกับเป็นอีกชวนหนึ่งพี่ร้องเอ่าควมสงสารทั้งน้องอิงกับอีกชวนหนึ่งเนาะมันกับเหตจังไรใช่เนาะมันก็เอาอยู่น้ำเพิ่นเนี่ยให้ไปตามเพิ่นเขาพิดกับว่าไปตามพิษคือว่าเนี่ยมันก็ส่งอกแขงทีส่งส่งไปแขงแล้วกะ บโบหู้โบแบบแบบมือใดเดือนใดโบจักปีใดโบจักดูเงินประาได้หู้แต่ถากว่ามีเงินนี่สามารถว่าได้อยู่โดูดูดูพี่แองเลยประมาณประมาณจักปีกว่าเพิ่นจำประมาณจำกันครับเจ้าเจ้านี่บ่แหม่แหม่แหม่พ่นแหม่พันละสามสิบปลายแล้วประมาณสามสิบปลายบ่พอกับคือกันพอซาปลายสิบแปดสิบเก้าเออดุนเราคราวเดียวหันได้เนาะประมาณนั้นแหละพี่แองเลย แต่กะอยู่เพื่อนอ่าเพื่อนวอยเพื่อนไม่เท่าเนาะพอแม่คอยอืมนันแหละพี่น้องเ้ยเนาะไป้องานเฮื่อนนี่กะตะกี้คือว่าโบโบได้เข่ามีผู้ใหญ่เป็นสวยบ่อแรกระสิบูให้่เป็นเข่าแล้โบมีเงินส่งเพื่อนคือแบบคุยคายางมากคือมากินนี่ก็ได้พันเดียวทัวเอาให้ทัวอันทัวเ่นไปเ่นมาแบบเติมน้ำมันไปมาหากให้พันเพื่อนพันหนึ่งคอยพันหนึ่งในชองพันใน มันกับ่พสิกุ้มโด้วยด้วยน้องพี่ดังเอยออกกันกับแม่ชื่อข่าวอีกได้เงินมากันมาแล้วก็ถือว่าอยู่ทางนอกนี่ก็พอเฮงเนาะอ่ารุ่นเป็นรุ่นแต่ว่าคือปัจจุบันนี่เรื่องข่าวเขาได้แค่เขาเขากินแม่แม่อันไอายไปบันข่าวพันละอันไฮโคอันพันซีให้ก่อนเครื่องสอบเมื่อกินเออคือข่าวที่ว่าจากมือและสื้อหาโลกอะได้แต่สิบมือและสี่ห้ามือเลยแหละเออคือคือเดี๋ยวนี้นะมีข่าวอยู่นะประมาณเศร้าหาโลบอก อันนี้คือแบบว่าเขาของผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนะเบืดแล้วมันบ่ตัวเองเบื้แกเออกินละได้เหรอกินลายรยู่บ่กินอะยอกินไรยู่เนาะกินจะดีมเพื่อนเนาะน้องอือแต่ว่าคือเข่าหนี้เนาะลำบากหลแล้วักเลยกับเขาอืมโดยโดยแต่ว่าประมาณจังมือได้สักทีแบบว่าบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นสองทีแล้วประมาณสองทีบ่ตั้แต่บ่แซนมาแล้วกับตื่นเช้ามา เดือนวันคานกับวันไปเนาะบูมีรถตรงเป็นวันประหัทไลช่องทิพได้ช่องทิพย์ไปและผ่านมาแบบว่าอาทิตย์หนึง่งคนให้เยี่ยมจะเทื่อปะอาทิตย์หนึ่งมีสองเทื่อวันคานกับวันประหัทแต่ว่าหากบูมีเงินเยี่ยมเขาก็มิได้โสงเขาเอนวันคานกับวันพระสมมติว่าเขาจะไปเยี่ยมชุมเอื้อชุมเอื้อเนี่ได้ยุบปะโบได้เนาะ <บ S 1> ต้องตามกฏพอดีอีกนิดหนเนาะวันญาติเยี่ยมวันเยี่ยมญาอะเพิ่นเลยวันประหัทวันคานนี่คือกฎของเพิ่นนี่วันเยี่ยมญาอะเนาะ นั่นเลยเสนองพอพี่ลองเลยคือตามเพื่อนบอกแต่ว่าคือเรื่องการติดคุกใน่น่ะครีนี่กับทางเอฟซีเพื่อนก็บอกคือสีแบบนั้นอยู่แต่ว่าพังไปเนาะพังไปนี่แหละว่าเพื่อนจิตัดสินยังไงฮะน่ะคือตอนนี้กับเพื่อนจับปุ๊บกับเพื่อนไปอยูซีโนเลยเหมือนบ่ยังไม่ทันายไปใส่เลยเหมือนบ่คือซีโนนี่เป็นบอลแรกเลย ส่งโรงแขงเนาะครับพี่น้องเอ้ยใครไหนสิเนาะเพิ่นบ่ได้แยกกันเนาะาว่าแยกกันนี่พอเฮงเนาะ่พี่น้องเออตัวตวันนี้กมื้อนี้ก็ไปส่งอยู่บ่มื้อนี้ไปคมือข้าดสมมุติว่าบ่มีเด้ซะมื้อใดบ่มีีแล้วบ่ได้ไปแเพิ่นสิบ่ท่าบ่เนาะทางนั้นเนาะคันท่ากมึงได้เยี่ยมก็บอกเพิ่นเลยอือคันว่าสมมุติว่าเฮามีเงินเยี่ยมเฮาก็บอกเพิ่นเอ้ยเอ้ยๆเฮาบ่ได้ส่งเด้อมื้อนั้นมื้อนั้นเฮาก็บอกมื้อนั้นบ่มีบ่มีเพิ่นก็เข้าใจ How can you lúc con uhm. ek like, ừ. à. -hmm. à đi? Mhm. How can you lúc con ek? You lúc đi, hả cô pin lúc tạo cho khắng nó để nó. Mhm. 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 เออเพิ่นก mm ็ใ hmm. ห oh, well, mm ้มาอยู่น really uh, ําจนถูกต้องจนมือถือกันเพิ่นแห่เนาะโดยก็กันได้ว่านํากันได้นั่งนํากันแล้วแหละแต่ว่าอยู่รอบๆนี่เพิ่นอัดไว้แม่นบ่แม่นเพิ่นยืนยามอยู่เออยืน่เพิ่นยืนยามเฮาเออโดยพี่องอเนาะปกติก4คนเด้เนาะอยู่นี่เนาะอืม4คน5คน4คน5คนดีอยู่เฮือนนี่ติ ก็เห็นทั้งทีมงานหลายๆเนาะหลายช่องมาเยี่ยมมาอัเดตอยู่ทางบูิดิก็เคยมาอยู่แต่ว่าบางทีบางที่กับบพ่อประาหนึ่งมากกับยากเนาะยากแน่อะไรพี่องเลยยากทั้งนาอยู่เพื่อนผู้หนีเนาะอีายเขาขุ่นเคียนดีอีกเนาะเมื่อนี้เป็นเมื่อวันจันทร์บ่ม่ได้เขาเข่ียนตัวแรงบ่ถวายังไงไม่ได้เข้ามเขานเมนี่เนาะพีดไปพี่รองเลย <c oughs> ก็ดีใจได้เนาะที่แบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่ายัาง,างช่วยนเนาะ ừ, ช่วยออกไปเยี่ยมพ่อแม่บ่มัน<อ>ช่วยหลายอย่างอยู่ผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกันไปเยี่ยมน้ำเนาะแบบว่าซื้อขา้าวซื้อน้ำน้ำเน่<ด>แต่ว่าหลากักๆเลยเดี๋ยวนี้คือเรื่องเขาเนาะเดี๋ยวนานะเขาครับเสือผ่านเกน้อยนี้หละแบบ เขาแบบยามนาเราจะบุม no. 네ีเช no. uh ้อผาดใส่ไปใส่มันน้อยไปแล้วกลางตัวเชิดขยาวตัวเดียวไอ้เนาะมันน้อยไปแล้วมีแต่ว่ามันน้อยใส่ไปใส่เลยไม่ติดเสกินซันมันบ่เออเนาะพอผิดตองเอ้เรื่องเข่าเน่เรื่องเชิดผาคิ้นยุงคิ้ยาวเน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงยามหนาวด้วยได้ผิดตรงเลยจะอยู่เฮือนอยู่พุ่นเป็นจังได้ใส่เรื่องอ่าน้ำในไส ปกติอย right? ู่บ่มีมีครบเบิดถอแต่ว่าบ่มีนาซื <h <h ่อๆเออแบบหาเงินมาก็ต้องซื้อข้าวพริกเกลือแป้งนวเออบ่ได้ก็พอได้อยู่ได้นอนอ่าแต่ว่าเรื่องาเรื่องน้ํานี่คือบ่มีเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีนาเด้เฮาหาเงินมาก็ต้องซื้อข้าวซื้อน้ําอืมเนาะพี่อสิแหูมีก็ูมีก็บ่มีอ่าเพราะว่าอ่าเฮามีนายังสิแบบว่าอุ่นใจนําแน่เนาะ มีใจได้ถือว่าบกหาดพื้นเลยแหละอันนี้วัหางเงื่อื้อเขาเนี่ยคนลายเนาะเห็ดหน้าแล้วว่ามันต้องเลอ้ยไว้ได้กินไว้ได้เห็ดว้ไปสินีคนลายก็ไปมันก็เบิดเนาะรวมๆเลยเนาะแมนแมนมันมันคือคนหน่อยเนาะคนหน่อยนี่คืออะไรก็ได้พี่รองอันนี้คนลายเอาไปมาบัดเข่าบูมี่บัดนี้เนาะมันโดดจอดบัดเพิ่มลูกหลานอีกเนาะใหง เอ่อวดไว้บัดนี้เด็กน้อยแล้วก็อายอีกนาดีสองคนโอ้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซั่นมันจําเป็นเด้ซั่นเนาะว่าแต่ว่าแต่ข้าวพ่อแม่เขาอยู่ยังว่าเอ้าเขาก็ครอบครัวของเขาเนาะอ่าเขาต้องหาวิธีอ่าเลี้ยงลูกครอบครัวเขาได้แต่ว่าแต่ว่าพอมาเฮ็ดบนี้มันก็เฮงเฮงเฮ็ดให้อ่าลําบากไปตมเนาะอืมนขึ้นแโดยๆแต่ว่า ตอนเพิ่นมาเอาเฮาบ่ได้เสียหยังหลายบ่บ่ได้เสียเป็นบ่เพิ่นบ่ให้เสียหยังด้เพิ र, ่นสิเอาคนไปเออเพิ่นมาเพิ่นมาเอาคนเพิ่นก็เอาคนไปเลยเพิ่นบ่ได้ให้เสียหยังทั้งนั้นเออแเฮาทําผิดเฮาก็อยู่นแบบาตงัผิดของเฮาเนาะโอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋ซเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าอยากไปอีกบ่เออแต่ว่าตอนนี้บ่มีเงินบ่มีเงินแล้วแม่นบ่โอ้ยบ่มีเออโรงก็ยังบ่ได้ให้เพิ่นบ่ เรอแต่ว่าเพิ่นแบบบ่ยากสินาแบบบ่ยากเนาะพอพอฮู้นี่เนาะอ่าพอฮู้ความแน่เนาะพอพี่น้องเอ้ยเออบ่มีเด้อบ่มีก็บ่เอาไปเลยไปเดโดยกินข้าวอีมาก็ไปมีแต่ว่าใกล้กันใกล้กันก็มีแต่ว่าอยู่เด้อน้องหลายเอออ่าอยู่คุ้งเฮียนกอ่าหญ่กินข้าวก็ขึ้นมากินเนาะอ่าอยู่เฮ็ดเฮ็ดชมเฮาบ่มีหนิแหละอ่าแต่ว่าหลักๆเลยนี่คือบ่ได้ไปสองที่แล้วเนาะ าจากไปอีกอ you know. ยู่เนาะอือจริงๆก็อยากไปสูสูทิศเทนะ่านั้นเนาะเพราะว่าอาทิตย์เดียวอ่าอาทิตย์หนึ่งเพิ่นให้เยี่ยมสองเทือดได้แต่เนาะเมื่อกี้นี้ไปเมื่อกี้นี้เพิ่นก็บ,บอกว่าแบบโบมีอันนั้นเย็ยบกระเพาะอะนะสั่ง<อ>แบบเพิ่นอยากสั่งยังครับเพิ่นสั่งว่ได้ได้คันทอมโบเยี่ยมแล้วเพิ่นถึงสั่งได้เออแบบเพิ่นสั่งมาหน้าตำรวจกับแบบบางเทือเพิ่นก็จื่อคนโบจื่อคนแล้วเน้าละหลายคน กระปุตีเพื่อนได้เพื่อนช่างเพื่อนช่างจิ้งมือแล้วเพื่อนสั่งตำรวจลายมือแล้วเพื่อน่าแบบเพื่อนกับประจือมากระปตี้เพื่อนร็อกเพื่อนจะสั่งยาอินเอรซียนเจ็บกระเพาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ทันหายเลยหายแล้วห้วเาเขียนเอาในนี้ถ้าห้ามาไปเยี่ยมเ้ากับ่นู้ได้ว่าเพื่อนเป็นยังไงห้องบอจักไปนะว่าสีเป็นยังไงอยู่ดีไม่แห้งอยู่บโเน้อโดยโดยพี่รองเลยป้าโตผู้ละสองเซนอ่าอาทิตย์หนึ่งสมมติว่าไปเยี่ยม คูอาทิตย์เนาะอ่าสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งกับแปดแสนเนาะแปดแสนตัวอาทิตย์<ด>พี่้องเลยฮะคำว่าไปเยี่ยมอะเนาะอ่ามืออ่าม,มือละสี่แสนอ่าสองมือกับอ,อ่าแปดแสนเนาะอ<ด>ืมแต่ว<ด>่าเขาสีหางเงินในไสาบัดน,นี้นเนาะเพื่อฮอตแปดแสนแปดแสนก็แล้วเขาเป็นสอบแล้วพี่รองเลยแปดแสนนี่คือเขาก็สอบหนึ่งแล้วพี่รองเอ้ย อ่าจักอันใดอันอยากไปเยี่ยมแน่จักอันใดอยากหาเงินใชครบอ่าซื้อเข้าใส่ครบครัวนําแน่เนาะือว่าสุดยอดหลักๆเลยอยู่เฮือนผู้ใดอันน่ะดินดนที่สุดพ่อพ่อบ่จักปีแล้วพ่อ60 60ปีโดยปาตอแล้วเฮ็ดหยังนี่เราเผาสวนพระเจ้าเด500,000เนะ5 0 0 กจะเป๋านชนอ้อยให้เจ้าเอาหัวขึ้นไปสินนแบบหัวมันตกมันขาดมันหักกลับไปซ่อมไปเซฟให้เจ้าเออแบบซีซิวแบบนั้นแต่ว่าเรือ่องเงินเดือน,นอเอากระเป๋าคุมเงื่อนอีกจอบคุมเงื่อนอันนี้คืองานเนาะโดยใส่คุมือตามมาด้วยคือแต่ว่าผู้ทั้งแม่แม่ของเจ้านี่คือแบบว่าเราอยู่เฮือนไปน้ำผอไปน้ำไปเดียวกันอดิเกี่ยวหยาอันนีอันนี้ง่วนเอาบริมีมีขาจ้างบ่มีอยู่บ่บ่เกี่ยวห้ามาให้งัวเลี้ยงกับจ้างอะไรเออ แต่ว่าเรื่องได้เงินเดือนนี่คือทั้งพ่อและกัตามมาด้วยคือทั้งเจ้าแม่นบ่้ยด้วยด้วยเอาเอาจังไล็ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อเนาะเอาทำบุญจิตเองก็คือว่าน้องพอพี่น้องไอเดียวเดียวเสียเงินให้พ่อให้ทั้งอนาน้องๆไปอนาฮวงหามฮวงเฮียนเด้ออ่าคือว่าเนี่ยแบ่งกันน้องเด้อจังไเก็อ่ามีแต่ว่าเก็บไว้เด้อเอาเอา โดยโดยก็คือว่าเนาะพอพ่รลองเลยมีแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อหนสิมาเยี่ยมหมเนาะแต่ว่าหลักๆเลยกับเรื่องเขา้ำเนเรื่องไปเยี่ยม้ำเนคือสองอย่างนี่คือสําคัญแ้กก็คือบุมีแล้วเนาะอ๋อจังไรกับมีแต่ว่าผักลูกผักลานน้ำมนาทั้งชูเจ้าเนาะจังไรสันนพพ่รลองมันบุมี่เลยอ่าทั้งนี้กับฮู้ยู่บาเจ้าของบุมี่ต่กับลูกหลานตัวเองจำเป็นเนาะ มีอย่างกระกินน้ากันคือว่าเนี่ยเห็ดจรไดนมันจะเป็นมาแล้วเนาะเพราะพี่้องด้ดินรุนมากจนหอดปัจจุบันนี้เพราะว่าคือห่อนอยู่เดี๋ยวนี้คือเขาเข่านี่รักเลยตอนนี้เสหาโลเนาะตัวนี้เนาะมีเหะ่นข่าแล้วเพิ่นปันให้กินเพื่อเราเอาไปกินก้อนแลวเป็นชีหาชเาหาโลกโดยโดยโดยเอาจระแนมกั ฝากถึงทางคณพ่อแม่พี่น,อน้อง,นองเอฟซีเนาะพี่น้องเลยจังไดก็ให้ทางพ่อแม่พี่น้องพิจนนารณาเบิ่งเด้าอเนาะกะบาาเล็กน้อยนี่แหละพี่น้องเลยอ่าแล้วก็ทกัท่านว่าพ่อแม่พันธุ์ดูคบก,กับเขากะหาไัยหามันใช่ไหมมีนะจังปั่นกันไม่ใช่นะเออมีกะเขาปัน่นได้ในยูโรปกินมาเขากะปั่นกันไม่ใช่นะเออเขานา้ำเพิ่อนก็นดินนุ่นไัยมันเนาะเขาก็ชองแล้วไม่ใช่ เข้าใจเข้าใจเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าอันนี้มาเพิ่มก็ย้อนแบบว่ามันจําเป็นเนาะอืมอืมอืเอาโอเคเด้อยสเตเอเดี๋ยวเมื่อไนเดี๋ยวสิเข้ามาหาใหม่เนาะอ่าจังเดยแตมีแต่ว่าเป็นกําลังใจให้อ่าน้องๆก็ก็สู้ๆได้ก็อย่าดื้อน้องๆเด้ออย่าดื้อเด้อน้องทุกสิ่งโอเคเพลงยิ่งหลอกพี่น้องเล้เบิ่งเนี่ยจากที่เบิ่งนี่ยคือช่วงชีวูยิ่งหลอกเนาะเอาโอเคสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก่อนโอเคเนาะพ่อพี่น้องเลยเอาๆคือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็คือสิได้ พอตัวเมื a minute, a so ่อแล้วก็พอตัวจบคลิปมาไหนพี่้องเลยร่ารกเลยเห็นชิงที่ว่ามันสําคัญที่ชุดเลยน้องพ่อพี่้องก็จะเป็นทั้งเรื่องเขาน้ำซ้ำป่าน้องพ่อพี่รองเลยโอ้กระบะได้น้องพ่อพี่้องกระบะน้องน้องเพื่อนนติแบบว่าพอกระเมติดคุกบูมือหูย่าบอสได้ออกมาเมื่อใดดึงเงินดึงคำดึงเขานึงน้ำแน่พี่รองเลยโอ้หลายอย่างใน่แนเนาะจัง่ดต่จะมีแต่ว่าตาม ที่ว่าทั้งพมีพี่รองเอฟซีได้พังมานํากันนั่นแหละพี่รองเอลยจังเลยแตมีแต่ว่าหากพมีพี่รองพิจารณาเบิงจังได้จังเดยจะถ้าหากว่าพมีพี่รองอยากจะเดือดเพื่อนเรื่องข่าวเรื่องน้ำน้องพี่รองเอลยเป็นยังยังก็แล้วแต่ทั้งบริจิตเองน้องพี่รองยินดียินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับเอฟซีบัตรจักรุจุคนเด้อน้องพี่รองเอลยสำหรับคลิปนี้น้องพี่รองขอลาพี่ระน้องไปก่อนขอให้เอฟซีบัตรจักรุจุคนขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ระนน้ออองไปกก่่่ขลาาววค สบายดีสบายดีเด้อน้อพ่อพี่น้อง